เรียบร้อยครับ แตกไม่เหลือ ทั้งหมดนะครับ ทั้งสอง
สวัสดีครับ วันนี้มา พามาดูชวนชมนะครับ ต้นที่ติดฝัก ต้นนี้นะครับ ต้นแม่พันธุ์ เขาเป็นพันธุ์มงกุฎเพชรนะครับ ต้นที่ถ่ายรูปลง หน้าปก YouTube แล้วก็ เฟซนะครับ มาดูฝักที่แก่แล้วนะครับ ก็จะเห็นเขา แตกออกมาแบบนี้เรียกว่าฝักแตกแล้ว ก็ถ้ามีมีดหรือกรรไกรตัดก็ตัดครับ แต่ว่าง่ายๆก็ เด็ดเลยนะครับ ง่ายดี ข้างในก็เป็นเมล็ดนะครับ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบ ฝักที่แก่แล้วพร้อมเก็บ กับฝักที่ยังไม่แก่นะครับ ฝักที่แก่แล้วก็ สีจะเหลืองๆเหมือนผลไม้สุกครับ ฝักที่ยังไม่พร้อมยังไม่สุกก็เขียวๆ อันนี้เป็น ราชินีพันดอกนะครับ ก็ สีใกล้จะสุกเต็มทีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แตก ก็รอหน่อยนะครับ จะเก็บก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าไม่รีบกับช่วงนี้อยู่บ้าน พอได้ฝักมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะมาดูข้างในนะครับ ทำการแกะออกมา ข้างในก็จะมีเมล็ดนะครับ เมล็ดยาวๆ กับ ปุ๋ยของมันนะครับ แนะนำให้แกะตอนที่เม็ดฝักยังสดนะครับ ปุ๋ยจะเปียกจะได้ไม่ปลิวนะครับ สำหรับ ถ้าปุ๋ยเขาแห้งแล้วเขาจะปลิวตามลมทำให้แกะยากนะครับ ประสบการณ์เคยมาแล้ว นะครับ ก็แยกเม็ดที่มีธุระออกไว้นะครับ เพราะเขารีบนะครับ อาจจะไม่งอก รีบแล้วสามเมล็ดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ มาดูผลของการ เขี่ยฝักให้ติดเยอะๆนะครับ ต้นนี้ผมเก็บไปแล้ว สี่ฝัก ก็นับรวมกัน หนึ่งคู่สองสามสี่ห้าหก แปดแปดสองสิบหกเป็นยี่สิบฝักนะครับต้นนี้ยี่สิบฝัก ก็สังเกตดูว่า ต้นเขาไม่ได้เป็นต้นใหญ่โตอะไรนะครับแล้วก็ สภาพต้นนะครับ ต้นนี้เป็นมงกุฎเพชรนะครับ ทีนี้ถ้าเขาติดฝักเยอะๆปั๊บ เขาก็จะทุ่มเททุกอย่างนะครับ ให้ไปบำรุงฝัก จนกระทั่งว่า กิ่งก้านที่ไม่มีฝักนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเน่า แสดงว่าต้นชวนชมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่คิดเป็นนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า thinking นะครับ thinking thinking นะต้นไม้คิดได้ว่าถ้าเอากิ่งนี้ไว้ฉันจะบำรุงไม่ได้ ฉันก็เลยทิ้งกิ่งซะหน่อย นะครับ ก็ยังดีนะครับที่เขาทิ้งกิ่งเพราะว่าแผล แผลที่เกิดจากการทิ้งกิ่งนะครับ นะครับแผลเขาจะไม่เน่านะครับ แต่ถ้าไม่ทิ้งแล้วเหี่ยวแห้งลงไปนะครับ อันนั้นอันตรายนะครับเนี่ยอันนี้เขาคิดเยอะเลยครับทิ้งกิ่งตั้งหลายกิ่งนะครับ สนุกนะครับเวลาเด็ดกิ่งที่เขาทิ้งกิ่งสนุกมากแต่ว่า เด็ดเยอะๆโอ้โหหายไปเยอะเลยครับ นี่ก็น่าจะทิ้งเยอะเลยครับเนี่ย น่าจะถึงโคนเลยแหละ ยังไม่หลุดนะครับ ใจร้อน กลัวเน่าเหมือนกัน นะครับก็ต้องดูนะครับ ฤดูกาลหน้าผมจะเขี่ยแค่ห้าฝักแค่นั้นเลย สงสารนะครับ ถ้าเขาดอกอีก อาจจะไม่เขี่ยเลยนะครับ ท่านเห็นไตเติ้ลหน้าคลิปผมไหมครับนี่คือ ต้นเขานะครับต้นแม่พันธุ์ ประจำ สวนนี้ ก็ทิ้งหลายกิ่งอยู่นะครับนี่ โอ้ ทิ้งกิ่งใหญ่เลยครับเนี่ย นะครับก็ฝากไว้นะครับ อย่าเขี่ยเยอะเกินไป มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นราชินีพันดอก แต่ว่าตอนี่ เป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ก็เขาทำไว้เพื่อ ทำเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไม้พุ่มใหญ่นะครับแต่ว่ามีฝักแค่ สองคู่ ความจริงมีสามคู่นะครับ แต่ว่าเก็บไปแล้ว คู่หนึ่ง ก็เหลือสองคู่รอวันแตกนะครับใกล้แล้วแหละ ก็ต้นนี้ ก็จะไม่มีทิ้งกิ่งให้เห็นนะครับขนาดว่าเป็นราชินีที่เขาทิ้งเยอะๆ ก็ ยังไม่ทิ้งกิ่ง เพราะว่าเขาไม่ต้องไปบำรุงเยอะ สาเหตุที่ มีฝักน้อยนะครับไม่ใช่อะไรครับเขี่ยไม่ติด นะครับ ก็ อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสวนครับบางสวนอาจจะ บำรุงต้นดีก็อาจจะติดฝักเยอะนะครับ ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับ มาดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับไม่รู้ว่าฮอลแลนด์หรือตอไทย ยังแยกไม่ออกนะครับ สองสายพันธุ์นี้ อันนี้ก็เขี่ยเล่นๆนะครับ ทีแรกคิดว่าไม่ติด จนดอกร่วงหมดอยู่ๆก็โผล่มานะครับ ฝัก อันนี้เน่าไปฝักหนึ่งครับยาวขนาดนี้สิบเอ็ดนิ้ววัดแล้วนะครับยาวสิบเอ็ดนิ้ว นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ว่าติดฝักเยอะ ไม่รู้จะสมบูรณ์ไหมนะครับ แต่ว่าต้นเขาใหญ่อยู่ ลำต้น ต้นนี้ก็เขี่ยเล่นๆนะครับ คือตอนเขี่ยตอนนั้นยังไม่ได้สังเกตนะครับว่า ถ้าฝักเยอะไปแล้วเขาเป็นยังไงต้นเขาจะโทรมไหมนะครับ แต่นี้ ปลูกไว้ทำตอนะครับเสียบไปแล้วทีนึง ไม่ติดสักต้น ต้นนี้เป็นใบพลาสติกนะครับ มีใบพลาสติกใหญ่ๆอยู่สองต้น ใบครับ มันแผลบ ทีนี้อันที่ติดฝักนี่ไม่ใช่เป็นกิ่งที่ใบพลาสติกนะเป็นกิ่งต้นตอ ใบพลาสติกนี่ เขาจะ ขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดเท่านั้นนะครับ ติดตาเสียบยอด เคยมีคนเขี่ยฝักแล้วปรากฏว่าฝักก็ฝ่อเพาะไม่งอกนะครับ กำลังรอดูว่าจะมีเจ้าไหนที่เขา เพาะเมล็ดได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นฝัก แดงดอกซ้อนนะครับ ซ้อนสามเลยสามชั้น อยู่บนตอญี่ปุ่น ดอกดกมากดอกจนดกจนกิ่งจะหัก ฝักติดเองนะครับไม่ได้เขี่ย ก็มีอยู่ฝักเดียวแหละ แต่มีสามแง่ง สองแง่งนี้คง ใช้ไม่ได้นะครับคงฝ่อ สำหรับ เมื่อวาน ที่มาถ่ายแล้วบอกว่า ราชินีพันดอกตัวนี้นะครับ เม็ดใกล้จะแตกเต็มทีครับปรากฏว่าวันนี้สายๆเรียบร้อยครับ แตกไม่เหลือทั้งหมดนะครับ ทั้งสองคู่สี่ฝักเลย ครับก็เก็บตามระเบียบครับ